สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ร้านอุปกรณ์ตกปลานะคะ BN Fishing นะคะ อยู่อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เรามาดูนะคะว่าสินค้าภายในร้านมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากมีเหยื่อหน้าดินพวกขนมปังนะคะ แล้วก็คันเบ็ด มีคันเบ็ดนะคะ หลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์นะคะ ชั้นนำ แล้วก็ตัวเบ็ดนะคะ รอกตกปลา มีหลากหลายแบรนด์ชั้นนำนะคะ พวกเหยื่อปลอมนะคะ เหยื่อปลอม หลายๆยี่ห้อเลย แล้วก็จะมีสายเอ็นนะคะ สายเอ็น กล่องใส่เหยื่อปลอมนะคะ ตัวเบ็ด มีทั้งอุปกรณ์หน้าดินและเหยื่อปลอมนะคะ มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ลูกค้าที่สนใจหรืออยู่ใกล้ แวะมาได้นะคะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ที่ ร้าน BN Fishing นะคะ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ หรือใครๆแวะมาตกปลาที่ อ่างเก็บน้ำห้วยสมงนะคะ หรือเขื่อนนฤบดินทร์จินดานะคะ สามารถแวะมาซื้ออุปกรณ์ตกปลาได้ที่ร้าน BN Fishing นะคะ ขอบคุณค่ะ